สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะยังอยู่กับเรื่องราวของเครือข่ายอาสาพัฒนาประเทศไทยเรื่องราวของ สมาคมเครือข่ายอาสาพัฒนาประเทศไทยที่ทำงานเพื่อคนไทยเพื่อชุมชนและสังคมไทยในการที่จะยกระดับในการส่งเสริมในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยส่งเสริมในเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะในเรื่องของสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็การทำงานเพื่อที่จะขับเคลื่อนในการพัฒนางานทางด้านต่างๆแน่นอนค่ะวันนี้ท่านนายกสมาคมยังอยู่กับเรานะคะขอต้อนรับท่านสุรชัย ฉัตรภิญญาคุปต์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนายกสมาคมเครือข่ายอาสาพัฒนาประเทศไทยสวัสดีค่ะดร.
ครับสวัสดีครับพี่ สวัสดีครับพี่จ้อยครับสวัสดีครับ
เด่นชัย อัครเดชชาชัยนะคะ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็ได้เห็น
เรา
ความมุ่งมั่นต้องเรียกว่ามุ่งมั่นและตั้งใจจริงของสมาคมในการที่จัดตั้งขึ้นมาภายใน5ปีเนี่ย
ฮะ ครับ
สามารถที่จะ
รวบรวม
ทำงาน
แล้วก็รวบรวมเครือข่าย
แล้วก็มีเครือข่ายในการทำงานเพื่อชุมชนและสังคมไทยซึ่งก็ก่อตั้งขึ้นจาก กลุ่มคนเล็กๆก่อนแล้วก็ขยายขึ้นมานะคะเริ่มจากในพื้นที่ของราชบุรีวันนี้ก็ขยายเครือข่ายออกไปทั่วประเทศแล้วก็คงจะขยายออกไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพราะเห็นว่าก็มีในเพื่อนบ้านประเทศอาเซียนก็เริ่มที่จะเข้ามาให้ความสำคัญ
อืม ครับ
นะคะวันนี้เราคงอยากจะคุยต่อยอดกันจากสัปดาห์ที่แล้วว่า
ครับ
บทบาทของงานเครือข่ายเนี่ยเราถือว่าเป็นเรื่องจิตสาธารณะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วท่านได้พูดเน้นย้ำในเรื่องหนึ่งว่าจิตสาธารณะเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากที่ไหนแต่เกิดจากตัวเราเองและโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องมีตังค์
ครับ ใช่
ไม่จำเป็นต้องรวย
อืม
คุณจะอยู่ฐานะใดท่านก็สามารถที่จะเป็นเครือข่ายอาสาพัฒนาประเทศไทยได้
ฮะ ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมุติวันนี้ก็อยากจะเป็นเครือข่าย
มัน เป็นสมาชิกเป็นเครือข่าย
จะต้องทำยังไงคะ
อันนี้กรอบของสมาชิกมีรูปแบบเนี่ยการสมัครหรือว่าผมสนใจผมอยู่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ เราอยู่ในโซนกรุงเทพอย่างเงี้ยเราจะ
อยากจะมาเป็น
สร้างเครือข่ายตรงนี้ยังไง
อยากเป็นเครือข่ายร่วมด้วยต้องทำไงครับพี่ครับ
ค่ะ
คือเครือข่ายของเรามีทั้งหมด 77 จังหวัดทั้งกรุงเทพนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เรามีสาขาทุกจังหวัด แต่ก่อนอื่นนะท่านจะสมัคร วันนี้ไม่ได้เตรียมการเบอร์โทรศัพท์แต่ละสาขามา
ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะให้เบอร์ส่วนกลางคือตัวสำนักงานสมาคมนะครับ สำนักงานสมาคมอยู่ที่เลขที่ 116หมู่ที่
ค่ะ
3 ตำบลบ้านค้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับของผมนะครับ
ค่ะ
081 651 8086 ครับผม
อืมเดี๋ยวก็คงจะขึ้นในจอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะ
ครับ ครับก็คือเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0816518086
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะครับคราวนี้สมาชิกเนี่ย การที่สมัครเนี่ยมีระเบียบมีข้อกำหนดอะไรไหมครับพี่หรือว่าถ้าเกิดเรามีจิตอาสาอย่างที่พี่บอก ก็คือมาสมัครได้เลย
ประเด็นที่ดร.เด่นพูดเนี่ยแหละคือจริงครับผมขอให้มีจิตสาธารณะ
ครับ
อืม
ทำงานเพื่อสังคมรับหมดครับผม
ค่ะ
แล้วเราจะตามในเรื่องเกี่ยวเนี่ยจะมาถามพี่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าทางสมาคมของพี่เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรแล้วเราจะเข้าร่วมได้เมื่อไหร่อย่างนี้
ช่วงที่สมัครครับเขาต้องบอกว่าคุณสมบัติเขาชอบแบบไหนครับ
ครับ
เขาชอบทำงานเครือข่ายไหนเรา
อืม
อืม
ก็จะให้เขาทำงานเครือข่ายนั้นเป็นประเด็นอย่างครับ
อ๋อเพราะของพี่เนี่ยก็คือจะมีรวม
ทุกเครือข่าย
หลายๆอย่างในเครือ
ครับผม
ค่ะมีเครือข่ายอะไรบ้างคะที่มีอยู่ตอนนี้
ข่าย ครับ
เครือข่ายที่ผมมีอยู่ประจำนะฮะคือหนึ่ง อันดับแรกครับคืออาสาพัฒนาชุมชนนะฮะ
ค่ะ
หรือเรียกว่าอช.
อสมอช
ค่ะ
เป็นของกรมการพัฒนาชุมชนนะฮะ
อ๋อค่ะ
อันนั้นก็คือมีทั่วประเทศเหมือนกันครับ
อืม
มี76จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีทุกหมู่บ้านด้วย
ไหนไหน ไหนไหนทำอะไรบ้างครับพี่จะได้
ภารกิจมันเหมือนกันครับแต่ภารกิจของเขามีภารกิจมาก10ประการครับ
คือ
อืม
อืม
ของอาสาพัฒนาชุมชน
ยังไงครับพี่ไหนไหนจะ
ใน 10
อันนี้ก็ขึ
ได้รู้ว่าตัวเอ้ง
นกับกรมการพัฒนาชุมชนใช่ไหมคะเราก็ไปเป็นเครือข่ายกับของกรมการพัฒนาชุมชนตรงนี้ค่ะ
ครับผม เครือข่ายของอช.นี่ก็มาเป็นเครือข่ายอาสาพัฒนาประเทศไทยเหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับผม
แต่หมายถึงว่าก็คือผมก็ต้องรู้ว่า
ก็
ครับ
ถ้าเกิดผมไปสมัครเนี่ยผมจะเป็นอาสาอยู่ในกลุ่มแล้วไปพัฒนาชุมชนหรือเปล่า
ครับ ผมก็ต้องถามเขาว่าประวัติเขาเคยเป็นอาสาที่ไหนบ้างครับผม
อืม
อ๋อ
แต่อันนี้ก็คือทำงานด้วยจิตสาธารณะไม่มีเงินเดือนนะคะ
ครับ ครับ
ครับผมไม่มีเงินเดือนครับผม
ใช่ไหมคะ ค่ะก็เป็นเรื่องของ
ครับ โอเค
คนที่ มีจิต อันเป็นกุศลในอยากที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
อ่า
ใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คืออาสาสมัครก็คืออช
ในเรื่องชุมชน
อช.ของพัฒนาชุมชน
แล้วมี
แล้วก็มีของกระทรวงสาธารณสุขก็คืออสม
อสม
อ๋อค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของด้านสุขภาพด้านแพทย์ด้านอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
บทบาทหน้าที่อสมเราก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว
ค่ะ
อสมส่วนมากเขาจะดูแลพวกคนแก่
อ๋อค่ะ
ผู้สูงอายุ
อืม
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ปัจจุบันนี้ทำเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันไข้เลือดออก เป็น
โอ้
อืม
อันดับหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่อง
โอ้โห
ใหญ่นะ
ครับผม
บอกว่าปีนี้ก็หลายพันแล้วนะคะ
น่ากลัวมาก ปีที่แล้วผมก็เป็นมา
ครับผม
ค่ะค่ะ
<laughs> โอ้โห
ครับผม
เป็นบางทีเป็นกันทั้งบ้านเลยนะคะ
ไม่
ครับผม
แล้ว
ค่ะ
ครับผม
ยิ่งดาราดังๆของเราด้วยที่
ก็เสียชีวิตไปค่ะก็ด้วยเรื่องโรค
เสียชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย
ครับผม
ซึ่งบางทีเนี่ยเคยได้เจอคุณหมอที่เป็นหมอเด็กนะคะ
ครับ
หมอเด็กบอกว่าบางครั้งเนี่ยคนจะไม่ค่อยมีเนื่องจากโรคเนี้ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นกับเด็กแต่พอมาเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่
อืม ครับ
นี้การวินิจฉัยโรคเนี่ยอาจจะแบบ ด้วยประสบการณ์การวินิจฉัยอะนะคะมันก็อาจจะทำให้คิดว่าไม่ใช่โรคนี้
อืมโหเป็นปุ๊บนี่กลัวเลยฮะเดี๋ยวนี้พอเจอยุงนี่กลัวยุงเลย
อ๋อ
ครับผม
นะครับแต่ก็คือเราก็ป้องกันได้โดยที่ว่าอย่ามีน้ำขัง
ครับผม ครับผม
นะครับแล้วก็ อย่าให้เกิดลูก ลุงเขาเรียกอะไรฮะลูกน้ำ นะครับ นะครับมันก็สามารถป้องกันได้หรือตัวร้อนอะไรพวกนี้ก็หมั่นไปหาหมอครับพี่อันนี้คืออสมแล้วหน่วยงานอื่นนะฮะ
ครับผม ครับผมครับผม อสมครับ อีกอันหนึ่งก็ทสมครับ
ทสม
เป็นของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับผม
โอ้ฮะ
อาสาสมัคร เขาเรียกว่าอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับผม
ครับผม
อืม
อ๋ออันนี้ก็คือดูแลในเรื่องสิ่งแวดล้อม
เรื่องสิ่งแวดล้อมทุกอย่างครับ
ครับผม
ที่อยู่ในพื้นที่ครับผม
อ๋อ
จริงๆวันนี้เรื่อง
แม้แต่ทั้งน้ำเสียน้ำอะไรเป็นอะไรครับได้หมด
อืม วันนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมนี่เป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะว่า
ครับผม
เราจะเห็นว่าปัญหาที่ใหญ่มากๆเลยวันนี้เนี่ยมันจะมี3เรื่องด้วยกัน
ครับ
คือเรื่องของขยะ
อืม
วันนี้ต้องถามว่ากลับไปถึงบ้านนะถามว่าขยะพี่เด่นน่ะกลับไปทิ้งเนี่ยได้มีการแยกขยะหรือเปล่า
อืมรวมครับพี่ยังรวมอยู่แต่
อ่ะ รวมเสร็จแล้วส่งไปเทศบาล
ครับ
เทศบาลต้อง
รถก็มาเก็บขยะไปแล้วขยะไปอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
ใช่ไหมคะจะไปอยู่ที่บ่อขยะแล้วมีการจัดการยังไง
ใช่ อืม
โอ้สารพัดตรงนี้นี่คือเรื่องใหญ่ที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม ขยะจดเสร็จก็เกิดน้ำเสียขึ้นมาเพราะว่าขยะมันเป็นพิษมันไม่สามารถจะย่อยสลายได้
ใช่ฮะ
และอีกอันหนึ่งคือในพื้นที่ที่เป็นภาคเหนือก็จะเกิดเรื่องปัญหาหมอกควัน3 เรื่องใหญ่ๆวันนี้
อืม
ก็เป็นเรื่องที่น่าปวดหัวแล้วแต่ถ้าอย่างของท่านนายกนี่น่าจะเป็นเรื่องของขยะและน้ำเสีย
ครับ
ครับผม
ใช่ไหมคะที่เราต้องเข้าไปช่วยกันแก้
อืม
ครับผม
ปัญหา
ทราบว่ารู้สึกท่านนายกก็ไปตอนนี้เป็นนักศึกษา
ค่ะ
ธรรมาธิบาลสิ่งแวดล้อมของกระทรวงกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมครับผม
กระทรวงทรัพย์นะค่ะ
ครับผม ของกระทรวง
รุ่น4ครับรุ่นปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
กำลังศึกษาอยู่ครับผม
ค่ะ
ครับผมก็เอาความรู้ตรงนี้มาต่อยอด
น่าจะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการบริหารจัดการในเรื่องการดูแลพิทักษ์สิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของ
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับผมและอาจจะได้เครือข่ายเพิ่มเติมจากการเรียน
ชุมชนที่ท่านดูแล ค่ะ
ครับผม
นะฮะ
จริงๆก็คืออันที่สำคัญคือได้ความรู้ค่ะเพราะว่าการเรียนในหลักสูตรพวกนี้นะคะโดยเฉพาะธรรมาภิบาลสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ อืม
ท่านจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการด้วย
ครับ
นะคะบางทีก็จะมีการพาไปดูการจัดการบริหารจัดการทางด้านขยะ
การบริหารจัดการที่
ครับ
และด้านน้ำเสียใช่ค่ะ
ถูกต้อง เป็นตัวอย่างที่ดีว่าโอเคการทำเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างที่ดีทำแบบไหน
ครับผม
ค่ะ
ครับอันนี้คือเครือข่ายทสม
ทสมครับผม
และเครือข่ายอื่นเหรอครับพี่
อพมครับผมของกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ครับ
อพม
กระทรวง พัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์
มนุษย์ครับผม
ค่ะแล้วอันนี้ดูด้านไหนคะอพม
เราจะไปเน้นเรื่องเยาวชนเป็นหลัก
อ๋อค่ะ
เยาวชนเป็นหลักครับผม
อืม
เยาวชนนี่จะเป็นอะไรเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยหรืออะไรคะ
เราจะเน้นในระบบกับนอกระบบ
อ๋อ
ยังไงครับพี่
ในระบบก็ ในศูนย์การศึกษา
อ๋อ
ค่ะ
นอกระบบก็คือหมู่บ้านไม่ได้เรียน
อืม
จะเน้นช่วยเหลือครับ
ก็อาจจะมีเด็กๆที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ส่งเรียน
อืม เหมือนกศนหรือเปล่าฮะ
นอกระบบก็กศนก็อยู่นอกระบบเหมือนกันครับผม
ครับแล้วเราไปดูแลยังไงครับพี่
บางทีเราก็อาจจะเข้าไป ดึงมาส่วนหนึ่งก็เป็นอาสาสมัครเราด้วย อีกประเด็นหนึ่ง
อืม
อ๋อค่ะ
เราก็อาจจะทำงานประสานกับคุณครูด้วย
อือฮึ
อืม
ว่าไปให้ความรู้ในเวลาเรียนเขาบ้าง
แต่ชอบตรงที่ว่าดึงเขามาทำงานอาสาสมัครนี่เป็นการปลูกฝัง
โอ้ ครับ ฮะ
ให้เขามีความรู้สึกที่มีจิตในการทำงานด้านจิตอาสาตั้งแต่เด็กๆนะคะเขาก็อาจจะด้วยความเป็นจิตอาสาเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ทำงานด้านเนี้ยจะไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
มีจิตสาธารณะด้วย อืม
เพราะเหมือนกับเขามีได้เห็นแล้วก็ได้มีเขาเรียกอะไรคุณธรรมเกิดขึ้นในจิตใจอะค่ะ
เหมือนผมเคยได้ยินก็คือการให้
นะคะ ค่ะ
เนี่ยผู้ให้เนี่ยย่อมสง่างาม
อือฮึ
แล้วการให้เนี่ยมันทำให้จิตใจเนี่ยมันละเอียด
ครับ
นะครับมันสุขมันดูแล้วมันละเอียดพอคนเราเนี่ยมันละเอียดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะไปแตะต้องในสิ่งที่ เป็นเสพติดหรืออบายมุขอะไรเนี่ยมันก็จะหายไป
อบายมุขหรืออะไรสิ่งไม่ดีค่ะ ค่ะก็มี
ครับ
ครับ
สี่หน่วยงานมีอย่างหน่วยงานอื่นด้วยไหมคะ
มีหน่วยงานอื่นไหมครับพี่
ก็อีกปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ
อ๋อค่ะ
เราก็ต้องใช้หน่วยงานของกระทรวงแรงงาน
คือ
คืออสรอาสาสมัครแรงงานครับผม นี่ก็เกี่ยวเรื่องไปดูว่าภาวะของทั่วๆไปตอนนี้มีภาวะคนตกงานมากไหม
อือฮึ
แล้วก็บางทีเรามีเกี่ยวกับเรื่องโรงงานไหนสมัคร
อืม
อ๋อก็จะไปบอกเพื่อไปหา
เราก็เอาใบประกาศไปให้เขาดู
โอ้โหอันนี้
อืม ก็เป็นการช่วยจัดหางานเป็นบริษัท
ช่วยเหลือทางจัดหางาน
จัดหางานให้เขาด้วยครับผม
รับจัดหางานค่ะค่ะ
โอ้
ก็เป็นการช่วยเหลือทำให้คนได้มีพอเขามีงานทำเขาก็จะมีรายได้มีรายได้ก็จะไม่ไปทำอย่างอื่นที่ไม่ดี
จริงครับพี่บางทีเนี่ยคนเนี่ยอยากจะทำงานในที่ตัวเองจบมาแต่บางทีในเรื่องข้อมูลเนี่ยที่จะไปสมัครหรืออะไรเนี่ยว่าให้ทำงานที่ถูกต้องเนี่ยที่เราต้องการเนี่ยในสายงานที่เราชอบหรือสายงานที่เราจบเนี่ยบางทีเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่จับลงกันลงตัว แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นการช่วยเนี่ยมันเหมือนทำให้คนเนี่ยได้
อืม อย่างน้อยเขาก็มี
ฮะ
ไม่อดนะคะมีรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาเขาก็
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม
จะไม่ไปทำในเรื่องที่ไม่ดีไม่ไปลักขโมยไม่ไป
อืม
ทำสิ่งที่ไม่ดีเพื่อไปได้เงินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าของพี่เนี่ยจะมีอาสาเนี่ยหลายเครือข่าย
ครับผม
มีอาสาอะไรอีกนะฮะอสพนี่คืออะไรครับพี่
อสพฮะ
อ่า
อาสาสมัครอันนั้น หมู่บ้านครับผม
เป็นยังไงครับพี่
พัฒนาหมู่บ้านเพื่อพวกนี้คล้ายๆเมื่อก่อนเป็นพวกอปพล
อืม
อสพ
อาสาพัฒนาป้องกัน อะไรใช่ไหม
ฝ่ายพลเรือน
ค่ะ
ครับผม
จริงๆนะดูภารกิจตรงนี้ก็
อืม
น่าชื่นชมนะคะเพราะว่าเป็นการทำครบวงจรทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
ครับ
ดูแลเรื่องการพัฒนาชุมชนดูแลผู้สูงอายุดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
ดูแลเยาวชนแล้วก็ยังดูเรื่องการจัดหางานโดยเรื่อง
ครับ
ของทางด้านแรงงาน
อืมผมดูแล้วเนี่ยรู้สึกยังมีคือหลายเครือข่ายเพราะว่ามีคำย่อ
นะคะ ค่ะ เยอะนะคะก็ต้องอธิบายยาวแต่ตรงนี้ใช่ค่ะแต่ตรงนี้นิดนึงค่ะท่านหยางก็อยากให้ท่านเล่า
ไหนๆแล้วเนี่ยขอเป็นความรู้ อีกนิดนึง ครับ
เพราะว่าประสบการณ์จากการที่ทำงานด้านเครือข่ายอาสาพัฒนาท่านต้องมีเรื่องราวดีๆที่ประสบมาแล้วก็
ครับ
เป็นความประทับใจที่เราได้เข้าไปยื่นมือในการช่วยเหลือเขา
อืม
ไปดูแลเขาแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นหรือว่าจากคนที่ต้องประสบกับปัญหาที่เป็นความทุกข์จริงๆแล้วก็วันนี้เนี่ยครอบครัวเขามีความสุขมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอยู่เคสหนึ่งนะฮะที่เราใช้อาสาสมัครของอชหรืออาสาพัฒนาชุมชนนะ
ค่ะ
ครับยังไงครับพี่
ของกรมการพัฒนาชุมชนในจุดนี้เขามีภารกิจของเขาภารกิจหนึ่งคือจบทสำรวจข้อมูลจบท
จปท
จะเป็นพื้นฐาน
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวจะอธิบายค่ะ
จะเป็นพื้นฐานนะฮะ ของกรมการพัฒนาชุมชนเขาทำอยู่
ค่ะ
ทุกวันนี้เขาจะดูรายได้เฉลี่ยแต่ละครัวเรือนว่ามีรายได้ตกเกณฑ์หรือมากกว่าเกณฑ์
ครับผม ครับ
มันมีเกณฑ์อยู่เกณฑ์หนึ่งที่ว่าอยู่ระดับที่ว่าเกณฑ์หนึ่งปีหนึ่งที่ต้องไม่เกิน 100,000 บาทขึ้นไป
ครับ
ถ้าครอบครัวไหนเนี่ยรายได้เนี่ยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งไม่ถึง1,000 บาทเนี่ยก็ถือว่าตกเกณฑ์ละ
ครับ
นี่แหละเราต้องไปช่วยเหลือแล้วเขาละ
ยังไงครับ
เราก็ จังหวัดกาญเราไปช่วยที่ห้วยกระเจ้ากับอช
ค่ะ
ด้วยไปช่วยบริจาคร่วมมือกับอช
หมายถึงรายเดือนนี่ไม่ถึง 1,000 บาทต่อเดือน
โอ้
ครับผม
เฉลี่ยแล้ววันละเท่าไหร่เนี่ยยังไม่ถึง100เลยเนี่ย
ไม่ถึง100 บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับ
แล้วฮะคำว่ามันลงไปช่วยนี่ยังไงครับพี่
เราก็ไป ประการแรกที่เขาอยู่ต้องอยู่ได้ครับคือที่อยู่อาศัย
อืม
ที่อยู่อาศัยให้เขานอนสบาย
อือฮึ อืม
แล้วอย่างไงพอเขานอนสบายเขาไม่มีภาระอะไรมากเขาก็ออกไปหากินกลับมานอนพักผ่อนสบายนะ
อ๋ออันนี้คือความ
อ๋อแสดงว่าเขา
คือทำที่อยู่ให้
เป็นอยู่พื้นฐาน
อาจจะแบบ
สายให้เขา
ที่บ้านก็อาจจะแทบจะไม่มี
คือปลูกกระต๊อบ
อ๋อค่ะ
อยู่นะแล้วรูปการว่าเหมือนว่าไม่มีคุณค่าเลย
ค่ะ
ก็ไปร่วมกับประธานอช
ค่ะ
ของจังหวัดกาญแล้วก็
ค่ะ
พัฒนา ชุมชนของจังหวัด กาญจนบุรี
ค่ะ
ไปหาเงินช่วยบริจาคผู้อช และเครือข่ายอพมด้วย
ค่ะ
ครับ
ทุกเครือข่ายครับก็มาปลูกบ้านได้หลังหนึ่ง
อืม
แล้วก็เชิญท่านนายอำเภอมามอบนะครับในจุด
อืม ค่ะ
อืม
ก็พอเขามีเขาเรียกว่าปัจจัยหลักสี่อย่างนะคะ
นี้
ครับ
ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้ท่านก็ได้ให้ที่อยู่แล้ว
ที่อยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเครื่องนุ่งห่มเนี่ยเราส่วนมากเราจะทุกปีเราจะมีคาราวานออกไปบริจาคเครื่องนุ่งห่มหรือผ้าห่ม
ค่ะ
อืมครับ
อืม
ในช่วงของตะเข็บชายแดน
ค่ะเพราะช่วงนั้นก็จะเจออากาศเย็นๆนะคะ
อืม
ครับผมประเดิมผมก็อยู่ราชบุรีผมก็ต้องทำพื้นที่บ้านผมก่อน
ค่ะ
ก็
ครับท่านพูด
ไปทำที่สวนผึ้ง
ค่ะ
แนวตะเข็บชายแดนตรงนั้นโอ้โหน่าสงสารมากครับท่านคิด
ครับ
ค่ะ
ว่า มันมีโรงเรียนหนึ่งนะฮะ เราไม่ได้พูดอะไรเลยว่าตชด.ดูแลอยู่
ครับ
บุคคลที่มาเรียนหนังสืออยู่เนี่ยเป็นชนชาติ ของ มอญกะเหรี่ยง แล้วก็พม่า
ก็เรียกว่าชนเผ่าแล้วกันนะคะค่ะ
ชนเผ่า
อืม
แต่ไม่มีใบสูติบัตร
ไม่มี
สูติ
อืม
ไม่มีบัตรประชาชนว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ
บัตร นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
เวลาจะไปรักษาพยาบาลกับหน่วยงานภาครัฐไม่ได้ครับผม
อืม
เพราะว่ามันไม่มี30 บาท
ครับอ๋อมันไม่มีประวัติมันไม่มีเอกสาร
อ๋อค่ะ
ใช่ครับนั่นแหละปัญหาเราก็ต้องหาคนไปเรี่ยรายไปซื้อยารักษาโรคให้เขาหาเครื่องนุ่งห่มไปให้เขาครับผมจุดนี้
ครับ
ค่ะ
ทุกปีปีละครั้งครับผม
อืม
อืมก็เป็นการช่วยเขาได้อย่างหนึ่งอะนะคะที่อย่างน้อยก็ประทังชีวิตไปในเรื่องของทางด้านของการใช้ชีวิตในประจำวัน
อืม ครับ เพราะนี้ก็ถือว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนกันเพียงแต่ว่า
ก็ถ้าอยู่บนผืนแผ่นดินไทย
ครับ
แล้วก็เกิดบนผืนแผ่นดินไทยเราก็ต้อง ยอมรับว่าเขาคือคนไทย
เพียงแต่อาจจะขาดความรู้หรือว่า
ครับผม
ค่ะ
ขาดการระยะทาง
ก็อาจจะอยู่ห่างไกลอะนะคะอือฮึ
ทำให้ ห่างการที่จะมา แจ้งเกิดหรือมาลงทะเบียนเนี่ย
ครับผม
ทุกแบบมันก็จะลำบาก
ใช้สิทธิ์คนไทยไม่ได้หรอกครับพวกนี้เพราะว่าไม่มีใบเกิด
ครับ
ใช้สิทธิ์คนไทยไม่ได้เลย
โอ้ ครับ
ไม่มีใบเกิดครับผม
ครับ ทราบว่าเนี่ยอย่างของสมาคมของท่านเนี่ยของพี่ปอเนี่ยนะครับก็คือมีเครือข่ายเยอะ
ครับผม
อยากจะถามว่าแล้ว ทางในราชบุรีเองเนี่ยของพี่เนี่ยฮะนอกจากโรงเรียนแล้วเนี่ยมีกิจกรรมอะไร
กิจกรรมที่เราไปทำเมื่อปัจจุบันนี้เองนะครับ
ฮะ
เราได้ ใช้เครือข่ายของเราเนี่ย เนื่องจากค่ายตำรวจตระเวนชายแดนนะครับพลล่ม
เป็นไงครับพี่
ของพระราม 6เขามีท่านทราบไหมว่าตรงนั้นมันมีอุทยานนานาชาติสิรินธรอยู่
ครับ ครับ
ของสมเด็จพระเทพเรา
ครับ
ซึ่ง ปรากฏว่าสร้างมาอยู่ในค่าย
ค่ะ
แต่ประชาชนไม่รู้เลย
อ๋อ
อืม
เหรอคะ
ผมก็เลยเอาเครือข่ายเนี่ยไปอบรม
อือฮึ
รุ่นละ1,100 คน
ครับ
ค่ะ
ผมอบรมมา2 ปีแล้วครับ
ค่ะ
ปีที่แล้ว100 คนปีนี้อีก200 คน
ค่ะ
ครับ
2 รุ่น ก็มีภาพปรากฏด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยว
ในจุดนี้
เพื่ออะไรครับพี่เพื่ออะไรฮะ
จะขึ้นภาพให้ดูนะคะ
เพื่อ
ลดพลังงานครับ
อืม
ให้รู้จักในเรื่องของการใช้พลังงานให้เกิดคุณค่า
แล้วก็รู้จักรักษาสิ่งแวดล้อม
อ๋อ
สองประเด็นครับ
อืมค่ะ
ลดสิ่งแวดล้อมคือช่วยเหลือภาวะสิ่งแวดล้อมที่ท่านว่าเรื่องขยะ
ค่ะ
ครับ
นะขยะแล้วลดพลังงานเพราะว่าไฟฟ้า
อือฮึ
บางคนบางทีใช้จนเกินคุ้มค่านะครับ
อาจจะบางทีใช้อย่างไม่รู้ว่าอ๋ออันนี้คือพลังงานที่เรา
อืม
ถ้าใช้ไปแล้วมันไม่มีมาใหม่ทดแทนอือฮึ
ท่านเชื่อไหมครับพอเขาไป
เนี่ย
ค่ะ
อบรมมาเนี่ย
ค่ะ
พออบรมมานะครับกลับมาบ้าน ท่านเขาทำเตาฮะ
ครับยังไงครับพี่
เตาพลังงานครับในราคาไม่ถึง 1,000 บาท
โอ้
หุงต้มอาหารได้ครับผม
โอ้
อืม
กลับมา
พี่ครับในรูปนี้คือเป็นกิจกรรมอะไรครับ
อันนี้คือไปอบรมครับลบรูปไปอบรมมาครับ
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นนี้ปีที่แล้วครับผม ปีที่แล้วเขาว่าให้ไปปลูกป่าชายเลนด้วยครับที่ค่ายพระราม 6นะครับ
อืม ครับ โอ้
แล้วก็ในนั้นอุทยานนานาชาติของสิรินธรของสมเด็จพระเทพนะฮะไปอบรมมาแล้วทุกคนมาปีนี้อยากจะขอไปอีกครับ
อืม
อืม
เพราะจริงๆป่าชายเลนเนี่ยนะคะบาง
อยากจะขอไปอีก ครับผม
ครับ
คนนึกว่าปลูกแล้วยังอยู่จริงๆไม่ใช่นะ
นี่ปีนี้2รุ่นครับ
ปลูก100อาจจะเหลือแค่10เพราะว่าการกัดเซาะของชายฝั่งเนี่ยมันมีเยอะ
อืม โอ้
ต้นอ่อนที่ปลูกลงไปเนี่ยบางครั้งก็ไม่รอดไม่ค่ะปลูก100อาจจะรอดแค่10ค่ะใช่
มันไม่แข็งแรงพอใช่ไหมครับ อันนี้โครงการสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการใช้พลังงาน
อันนี้ของปีนี้ครับ 2 รุ่นครับ นี่2 รุ่นครับปีนี้
ค่ะ
อืม
เพิ่งเสร็จแล้วร้อนเมื่อเดือนที่แล้วรุ่นสุดท้ายครับผม
อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ราชบุรีเอง
อืม
เอาลาบดีไปครับผม
อ๋อ
เอาลาบดีไปครับผมในจุดนี้ในรูปการเกี่ยวกับ
โครงการเนี่ยอย่างวัตถุประสงค์ของโครงการนี่
ไอ้นี่ที่ไป แจกผ้านุ่งเครื่องนุ่งห่มโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนครับ
อืม อันนี้ก็คือในพื้นที่ราชบุรีเหมือนกัน
แหลมตะเข็บ ครับผม
ค่ะค่ะอือฮึ
อืม
ครับผม นี่ไปช่วยเหลือนะฮะเรื่องเอาเครื่องนุ่งห่มให้เขาไปเลี้ยงอาหารเขา
ค่ะ
ครับ
ครับผม
อืมก็เป็นภารกิจที่เราคิดว่าทำให้มวลชนเครือข่ายของเราได้รับความรู้แล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นที่เขาสามารถที่จะไปทำงานอาสาสมัครใน
อืม มีจิตอาสาอืม
พื้นที่ต่อๆไปได้ใช่ไหมคะ
ครับ ขออนุญาตถามพี่ปอนิดนึงฮะในแผน
ค่ะ
เนี่ยนี่คือผลงานของเราเนี่ยที่เราเนี่ยของสมาคมของเราเนี่ยทำมาเนี่ยตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันและยังทราบว่าก่อนมาเนี่ยพี่ก็ยังไปลงพื้นที่ทำภารกิจจิตอาสา
ในอนาคต ค่ะ
กับกรมป่าไม้อีกนะครับแต่อยากจะอันเนี้ยเวลาเนื่องจากเราเนี่ยมีจำกัดอยู่
ค่ะ
อยากจะขอถามว่า แผนงานเนี่ยในอนาคต
อือฮึ
นะครับของสมาคมที่วางเอาไว้เนี่ยที่จะเดินต่อไปเพื่อสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยสนใจที่จะมาเข้าร่วมเป็นสมาชิกจะได้วางแผนเนี่ยเข้ามาร่วมงานมาสมทบได้อีก พี่มีแผนงานของสมาคมยังไงครับพี่ตอบ
ครับคุณเด่นครับผมภารกิจของผมที่เราไปจดทะเบียนกับกระทรวงพัฒนาสังคมนะฮะ
ครับ
เราเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์
ฮะ
เราจะทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ตลอดเวลา
ครับ
ส่วนของกระทรวงทรัพย์เราไปจดทะเบียนของกระทรวงทรัพย์เป็น องค์กรที่เอกชนด้านคุ้มครองสิ่งแวดล้อม
ฮะ
และธรรมชาติ
ครับ
ขึ้นกับสผ.
ครับ
สำนักนโยบายและแผน
ฮะ
นะครับแล้วก็ภารกิจสุดท้ายครับ เราไปทำงานกับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ครับ
ไปเยียวยาเกี่ยวกับที่ผู้ถูกกระทำในกรณีที่ท่านทราบไหมว่าแบบกรณีแบบเชอรี่
ยังไงครับ
เชอรี่ที่
พี่
ถูกจองจำโดยที่ว่าตอนหลังศาลยกฟ้อง
อ๋อเหมือนกับกรณีที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
ใช่ครับจะชดเชยครับเป็นค่าตอบแทนว่าคุณอยู่ใน
อืม
จุกจองจำวันละเท่าไหร่เขาจะให้วันหนึ่งเฉลี่ยวันละ200 บาทครับผม
อ๋ออันนี้เราก็คือเหมือนก็เข้าไปเป็นตัวกลางเป็นการช่วยเชื่อมให้
ตกเชื่อมให้ครับ
ก็
เยียวยา
ครับผมในจุดนี้
เป็นการไกล่เกลี่ยก็ช่วยเขาเรียกว่าทำให้เกิดเขาเรียกความเป็นธรรมขึ้นในสังคม
อันนี้ ครับ อัน
ครับผม
นะคะ
นี้ก็คือเป็นภารกิจในอนาคตของ
ค่ะ
ครับผม
สมาคมที่จะเริ่ม
ค่ะก็เป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นภารกิจที่เราอยากจะบอกว่าวันนี้เราอยากเห็น คนไทยในสังคมไทยได้ช่วยกันแบบนี้นะคะเป็นเครือข่ายอาสาพัฒนาประเทศไทยในการที่เราจะหยิบยื่นในเมื่อที่เรามีพลังแล้วก็สามารถยืนหยัดด้วยตัวเราเองได้ก็หยิบยื่นจิตอาสาของเราในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนในชุมชนเข้าไปช่วยเหลือคนในสังคมด้วยกันก็ต้องชื่นชมกับสมาคม
ครับ
ครับผม
เครือข่ายอาสาพัฒนาประเทศไทยนะคะที่วันนี้ท่านเป็นหนึ่งในองค์กรต้นแบบทีเดียวที่ช่วยกันทำให้วันนี้สังคมไทยเราเป็นสังคมที่มีความสุขมากขึ้น
ครับ เป็นการรวมครับ
และเราได้เห็น ภาพของคนไทยที่ไม่ทิ้งกันด้วยค่ะต้องกราบขอบพระคุณ
ครับ ต้อง
มากครับ
พี่ขอบคุณมาก
อย่างสูงทีเดียวนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับพี่
วันนี้รายการคนไทยไม่ทิ้งกันก็ได้รับเรื่องราวดีๆนะคะกับการทำงานเครือข่ายพัฒนาอาสาประเทศไทยที่เราเห็นคนไทยด้วยกันลุกขึ้นมาช่วยเหลือคนไทยด้วยกันเป็นคนไทยต้องไม่ทิ้งกันค่ะวันนี้ดิฉันฐาณิญา
ขอบคุณมากครับ
พงษ์ศิริ ดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยนะคะ และท่านสุรชัย ฉัตรภิญญาคุปต์นะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ